สวัสดีครับคุณวิชัยครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตกลับมาชวนจับเข่าคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าแอบรู้มาว่าคุณวิชัยเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากจีนอีกแล้วนะครับ
ยินดีครับ
ก็คุณวิชัยก็จะใช้เวลาเดินทางไปไปมามาเมืองไทยเมืองจีนอยู่บ่อยๆ แล้วคราวนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีทีเด็ด เพราะว่าสิ่งพื้นที่ที่คุณวิชัยไปเนี่ยมันเป็นพื้นที่แปลกใหม่สำหรับคุณวิชัยด้วย แล้วก็มีคนกระซิบบอกว่าเหตุที่คุณวิชัยเลือกไปเมืองนี้อาจจะไปฟื้นความหลังเมื่อหลายสิบปีก่อนเคยไปมาแล้ว แล้วคราวนี้อยากจะไปดูซิว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ลองเล่าให้ฟังสิครับว่าคุณวิชัยไปที่เมืองไหนครับ
ครับ อยากจะเท้าความอย่างนี้นิดหนึ่งว่าอดีตของผม10 กว่า 20 ปีเนี่ยทำบทบาทเป็น ประธาน
อืม
ตัวแทนของหอการค้าไปเชื่อมโยงไทยจีน
ครับ
ในยุคย้อนไป10 กว่าปี
อืม
นะฮะแต่ว่าบทบาทของผมเนี่ยอยู่แค่7 มณฑลภาคใต้
ทางใต้ทางใต้ของจีน
ทางใต้ผมก็แค่7
ครับ
มณฑลแล้วเราก็วิ่งกันอุตลุดละ
อืม ครับครับ
นะฮะไปเชื่อมนู่นการศึกษามั่ง
เออครับ
ค้าขายก็ลองถูกลองผิด
เออ
พากลุ่มบุคคลนักธุรกิจไทยไป
ครับ
นะฮะแต่วันนี้มานั่งนึกโอ้ประเทศจีนมันใหญ่นะ
อืม
เราลืมไปแล้วว่าเขามีข้างบน
ครับ
<laughs> พวกเรายุ่งอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยไปเที่ยวไอ้เมืองท่าที่มันบอกว่า
อืม
ใหญ่โต
อืม
นะใหญ่กว่าเซี่ยงไฮ้อีกนะ
ครับ
คือเมืองหนิงโป
โอ้ครับ
หนิงโปเนี่ย จากคุนหมินบินไปอีก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
เนี่ยนะฮะ
3 ชั่วโมงจากคุนหมิง
เนี่ยก็คือว่าคุณวิชัยไปลงเครื่องที่คุนหมิง
ฮะลงเครื่องที่ผมบินตรงวันนี้แล้วผมมีเลขาคนหนึ่งเขาบินจาก
อ๋อครับ อ๋อจาก
12 ปันนามาคุนหมิง
อ่า
แล้วก็นั่งคุนหมิงขึ้
โอ้โห
นไปเจอผมที่โน่น
ครับนี่หลายพันกิโล
คือผมต้องอาศัยเขาในเรื่องล่ามเสริมกัน
อ่าฮะ ครับ ครับอืมเรียกว่าเดินทางกันหลายพันกิโลกว่าจะไปถึงนู่น
ครับ หนิงโปก็เป็นจุดหนึ่งที่ มีความเจริญมาก
อืม
ในด้านอุตสาหกรรมนะเพราะเขามีเมืองท่าที่ใหญ่
อืม ครับ
แล้วก็อดีตก็ผู้นำของเขาก็คงจะปั้นแต่งให้เมืองนี้ขึ้นมาเป็นแหล่งอุตสาหกรรมใหญ่
อืม ครับ
แต่เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมเขาเริ่มนิ่งละเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันแพง
เออ ครับ
ได้ยินว่า ไม่ใช่ได้ยินอะเราไปเรากินอาหารเราทำอะไรก็รู้สึกเฮ้ยมันแพงเว้ยมันแพงเว้ยแพงกว่าคุนหมิง
<laughs> เออ ครับ อ๋อแพงกว่าคุนหมิงอะฮะ
เราก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
เข้าใจละที่มันต้องแพงเพราะว่า
อืม อืม
บุคลากรของเขาต้องทำงานกันแบบ
อื
ดิ้นรนเต็มที่ยิ่งวันนี้บอกว่ามี
ม ครับ
trade war
อืม
ผู้คนก็ เตรียมการกันอย่างชนิดว่าเตรียมรับมือนะฮะ
อ๋อเตรียมรับมือ อะฮะ ครับ
บางคนอย่างผมไปเนี่ยผมมีเป้าหมายส่วนตัวนิดหนึ่ง
อือฮึ
คือจะไปซื้อเส้นด้าย
อ๋อครับ
เพราะผมทำเส้นด้าย
เออเออครับ
นะฮะแต่ว่าเส้นด้ายจีนมันเราต้องไปหาซื้อของถูก
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ก็ไปเมืองนี้
อืม
เตรียมโรงงานแล้วไปถึงเขาบอกว่าเขาย้ายไป2 ปีแล้วโรงงานของเขา
โอ้
เราบอกทำไมย้ายล่ะบริษัทนี้ใหญ่เขาบอกว่า
ครับ อา
เขาอยู่ตรงนั้นอยู่ไม่ได้ค่าใช้จ่ายมันหนักเขาก็ย้ายไปอีกเมืองที่ห่างไกลหน่อย
ครับ อ๋อครับ ครับ
เราก็เลยไม่ได้สนใจได้แต่ไปคุยกับสำนักงานเขา
อา ครับ
ก็เป็นที่มาของการเข้าไปหนิงโป
อื
เพื่อจะทำธุรกิจเล็กๆตรงนี้
ม อืม ครับ
นะฮะ
อือฮึ
ไม่ลงตัวเราก็เที่ยวโรงงาน
อา
ก็ตามสไตล์ของผม
<laughs> เป็นบุคลิกประจำตัว
ไปแล้วก็ให้ลูกน้อง
ขอเยี่ยมชมโรงงานอะฮะ
พยายามเยี่ยมชมโรงงานอื่นๆ
ครับ
นะฮะ
เออ
ทีนี้ พอลูกน้องพูดถึงอี้อู
ครับ
ผมก็
อืมอืม
ลื้อความจำ ให้อี้อูสมัยก่อนเนี่ยมีมาดามอี้อูมาเมืองไทยนะ
อ๋อ
ใน ยุคที่
ดรสมคิดเหรอครับอะฮะ
ดร. สมคิด
อ้อ
เร่งพัฒนาโอท็อปไทยอ่ะ
อ๋อครับ
แล้วเราเป็นโอท็อปที่ตอนนั้นภายในประเทศเราเด่นดังมากหรือทุกอย่างทุกจังหวัดให้หา
อืม อืม อะฮะ
ทรัพยากรที่เป็นอุตสาหกรรมย่อยๆของเราเนี่ยขึ้นมานะฮะก็ได้ผลระดับหนึ่งเพราะ
ครับอือฮึอืม ครับ
ท่านดร.สมคิดก็พยายามบินไปหาตัวอย่าง
เออ
ญี่ปุ่นมั่ง แล้วก็มาลงที่อี้อูท่านก็ตะลึงกับ
ๆครับ อื
เมืองนี้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังตั้งเยอะตั้งแยะว่า
มอือฮึ ครับ
อุตสาหกรรมครอบครัวของเขาเนี่ยเล็กๆๆๆแต่ว่าเต็มไปหมด
อ๋อครับ
วันนี้เข้าใจแล้วว่า
อืมอืม
ทำไมอี้อูมันเด่น
ครับ
นะฮะ พอออกจากหนิงโปธุระผมเสร็จผมก็
อืมมาที่ EU
นั่งรถไฟมานะฮะรถไฟมาถึงที่นี่
ครับ
เข้าไปชมเมือง จะเห็นว่า
อือฮึ
มันคล้ายกับหลอซื่อวันในคุนหมิง
หลอซื่อหวาในคุนหมิงอะฮะ
อดีตหลอซื่อวันดังมาก
เออครับ
หลอซื่อวันเนี่ยเกิดจากโรงงานสิ่งทอเหมือนกัน
อื
ที่เป็นยักษ์ใหญ่
มอืม
นะฮะแล้วก็ แปลสภาพตัวเองเป็นแหล่งค้าส่ง
ครับ
นะฮะโละโรงงานออกโละเครื่องจักรออก
อะฮะ อ๋อ เออ
แล้วก็แปรรูปสร้างตึกใหม่อะไรเพื่อให้เป็นช็อปในการขายสินค้า
ครับ อื มๆๆ
แต่เนื่องจากคุนหมิงเนี่ย คงเหมาะสมในระยะหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
วันนี้เขาก็เฟดไปละเลิกไปละ
อ๋อไอ้หลอซื่อหวันเลิกไปเลยเหรอ
เลิกไป 2-3 ปีละ
วู้ที่ <laughs> โอ้โหนี่ภาพจำ
เจ๊งเลยไอ้คนลงทุนเนี่ยเจ๊งเพราะเดิมทีมันอยู่หลอซื่อวันเก่า
โอ้ โหนี่การ ครับ
นะฮะแล้วก็มีคนมาแย่งทำธุรกิจ
ครับ เออ
ไปสร้างที่ใหม่
ครับ
แล้วก็ไอ้คำว่าหลอซื่อวันเขาย้ายไปทางนู้นไอ้ทางนี้ก็เป็นความกัน
เออ ก็ร้างอ๋ออ๋อครับ
ก็เป็นความกันก็ฟ้องร้องกันอุตลุดหมดทางนี้ก็ต้องเปลี่ยน
ใช้ชื่อ เออครับ เออ
ที่เก่าก็เปลี่ยนทั้งๆที่เป่าเจริญมาก
ครับ ครับ เออมีคนรู้จักกันทั่วไป
คนรู้จักเยอะคนทาง
คนเมืองไทยก็รู้จัก
โซนนิ่งทางโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยวิ่งไปซื้อของที่นั่นกัน
<laughs> ใช่ เออ
เพื่อนำกลับมาเพราะสมัยที่
ครับ อืม
R3A เริ่มต้นใหม่ๆไอ้ตรงนี้มันเป็นความสะดวก
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้พอ R3A มัน บทบาทมันลดลง
อืม
ไอ้เมืองนี้ก็กลายเป็น
อ๋อ
ค้าส่งไม่ค่อยได้ผลก็เลิกไปเลย
ครับ เออ
เป็นเมืองร้างเลย
โอ้โหนี่ตอน
เมืองร้างในเรื่องหลอซื่อวาน
เออเหมือนกับศูนย์กลางค้าปลีกค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดนะทางจีนตอนใต้สมัยนู้นนะ
นะฮะ แต่อี้อูเนี่ยเป็นมาแต่ไหนแต่ไรวันนี้ก็ยังรุ่งเรืองอยู่
อ๋อ ครับ
นะฮะ
อืมอืม
ขณะที่ผมไปเนี่ยผมก็สังเกตเอ้ย ทำไมฝรั่งมันเยอะ
เออ
คนผิวดำๆก็เยอะ
ปกติเราจะไม่ค่อยเห็น เราจะไม่ค่อยเห็นฝรั่งในเมืองจีนเท่าไหร่ใช่ไหมคุณวิชัย
เมืองอื่นไม่ได้เห็นนะ
เออแต่เมืองนี้กลายเป็นที่ชุมนุมของฝรั่งมังค่าโอ้โห
เราก็ถามผู้ช่วยเราบอกเฮ้ยทำไมที่นี่ฝรั่งเยอะเขาบอกเขามาเปิดออฟฟิศ
เออ อ๋อทำ import export
ทุกคนมาเปิดออฟฟิศเล็กๆเพราะว่ามาหา
ครับ
product เพื่อส่งไปประเทศของตัวเอง
เออ
อย่างเช่น ไป
ครับ
ไม่รู้ว่าคนที่เก่งก็ค้าไปส่งแอฟริกาเอาของไปขายแอฟริกาขายยุโรปมั่งขาย
อืมอืม อืม ครับ
คงทั่วล่ะเพราะว่าสินค้าของเขาถูกกระจุกกระจิก
ครับ อืม อืม
นะฮะ
เหมือนกับที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่งรวมตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ
มีทุกอย่างนะฮะ
<laughs> ครับ
และที่เตะตามาก
ครับ
บังเอิญไปเดินชมอยู่ช็อปหนึ่ง
ครับ
เขาขายเล็บที่คุณผู้หญิงชอบแต่งเล็บอะนะ
อ๋อครับครับ
ในความที่เราหมดยุคเรา
เออเรา <laughs> ไม่เราสอน
อดีตเราเห็นคนทาเล็บสีแดงเราก็
เออเราอยากรู้อยากเห็นเราอยากรู้อยากเห็น
จะมอง พอเดี๋ยวเล็บ
ครับ
สีม่วงมั่งเราบอกมันน่าเกลียดอะสีเทามั่ง คือแฟชั่นมันเปลี่ยนไปแต่เป็นเรื่องของคุณผู้หญิงเขาไอ้เรามันไม่ได้เรื่อง
เออใช่ ครับ ครับ
นะเราเห็นแปลกๆวันนี้ไปถึงเนี่ย
<laughs> เออ
เล็บเป็นหัวสิงโต
ครับ
เล็บเป็นแพนด้าเป็นดาวเป็นเดือน
อ๋อ ครับอือฮะ
สีหลากหลาย
โอ้แล้ว create มากเลยเออ
ว่าแสดงว่าครีเอทีฟเยอะที่คุณพูดเนี่ยถูกต้อง
ครับเออครับ
คืออุตสาหกรรมเล็กของเขาเนี่ยเขาครีเอทีฟตลอดเวลา
อ๋อนี่คือ Creative Economy เลยเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ฮะเพราะโอท็อปของเขาเนี่ยมันคืออุตสาหกรรมที่ไม่หยุด
เออ ครับ เออ
แต่มันไซส์เล็กๆ
ครับ
เพราะเขาไม่ลงทุนหนัก
อืมอืม
นะฮะเพราะฝรั่งที่มาที่นี่ก็มาซื้อครีเอทีฟเขาเนี่ย
ครับ อ๋อ
แล้วก็ไปทำเงินเอาไปขายส่ง
ครับ ครับ
ว่าก็มาตั้งสำนักงานที่นี่เลย
อืม
อยู่ที่นี่ครึ่งปีไม่กลับอ่ะ
อ๋อครับ
นะฮะ
อะฮะ
เพื่อจะเดินทางไปดู
เออ
พอมีอะไรที่เป่าประกาศมาหน่อยก็ไปดูกัน
ครับ
ไปต่อรองราคากันไปจองสินค้ากัน
อืม อืมอืม
เพื่อส่งไปบ้านตัวเอง
ครับ
นี่คือความแปลกตาที่ว่าทำไมฝรั่งเยอะ
อ๋อ
สีผิวก็เยอะ
เออ อะฮะกลายเป็นเมืองนานาชาติเมืองค้าปลีกค้าส่งนานาชาติ
นะ ก็เป็นเมืองที่
อะฮะ
พูดแง่เอาหลอซื่อวันมารวมที่นี่เป็น2
อะฮะ
เท่า 3 เท่าอ่ะ
ครับอ๋อ
นะฮะก็ใหญ่ใหญ่โตมากสินค้าหลากหลายมีทุกประเภท
ครับ อือฮึ แล้วเท่าที่ทราบก็คือว่ากางเกงช้างม้าวัวควายที่ขายกันเกลื่อนประเทศไทยเนี่ยก็มาจากที่นี่
มันก็มีหมดแหละ
มาจากเมืองนี้ <laughs> มาจากอี้อู
มัน
อ่าฮะ
ทำทุกแขนงน่ะพูดง่ายๆทำทุกแขนง
ครับ อืมอืม
นะฮะเพราะสินค้าหลากหลายก็เป็นที่มาว่าเมืองนี้เนี่ยปีที่แล้วเห็นเขาประกาศว่า
ครับ อืม
เขาหาเงินเข้าประเทศได้มากเป็นอันดับต้นๆเพราะเบิ้ลที 2-3 เท่าเลย
อ๋อ
เบิ้ลจากปีก่อนนู้น
ครับโอ้มัน
ขยับขึ้นมาที 2-3 เท่า
โตโตกันทีเป็นเท่าเท่า
แล้วปีนี้ก็ยังจะต้องต่อสู้อีก
อืมอ่าฮะ
แสดงว่า
ครับ
ผู้นำของเขาเนี่ย มีการ
เออ
มี vision มีการช่วยเหลือ
ครับ ครับอืม
อัปเกรดประชาชนตลอดเวลาประชาชนก็ต่อสู้
อืม อืม
นะฮะเพื่ออยากได้ตังค์
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องครีเอทีฟที่ไม่หยุด
เออครับเออ
นะฮะ ไอ้บ้านเราโอท็อปนี่มัน หงอยหงอย
อืมใช่
หงอยมาตั้งแต่ตัวท่านดร.สมคิดไม่ได้จับงานปุ๊บมันก็ล่อยหลอล่อยหลอ
ครับ อะฮะ ของเราเป็นแค่อีเวนต์อีเวนต์ชั่วคราวชั่วครู่วูบวาบวูบวาบ
ไอ้ที่ ก็ ให้มาจัดโชว์กันแล้วมันก็เป็นเรื่องวนอยู่ที่เดิมๆนะฮะ
อะฮะ ครับ อืม ฮะ ครับไม่ได้อัปเกรดไปไหนเลย
เหมือนกัน ก็เหมือนกับสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกต
อะฮะ
เมืองไทยเนี่ย
อือฮึ
ไปต่างจังหวัดไปผมยังเห็นทีวียังเห็นหลังคาสังกะสี
สังกะสี สนิมเขรอะเต็มไปหมด
มันยังมีอยู่เรื่อยๆ
เออ
ไม่หยุดไม่หย่อน
ครับ
แต่ของจีนนี่ไม่เห็นแล้วนะ
อืม โห
ผมไปจีนทุกเดือนทุกเดือนดูทีวีเขา
ครับ
ผมก็ชอบเปิดทีวีดูท้องถิ่น
เออครับ
นะฮะดูความเป็นไปของเขา
อืม
มองดูแล้วไม่เห็นสังกะสีเก่าละ
โอ้เรียกว่า
ความต่าง
50 ปีตั้งแต่เรามีความเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตอย่างเป็นทางการเนี่ยจีนเปลี่ยนไปเรียกได้ว่าไม่เหลือเค้ารอยเดิมเลยแต่ของเราเนี่ยยังอนุรักษ์ร่องรอยเดิมไว้
ถึงบอกว่า
<laughs> ครับ
ท่านเติ้งเสี่ยวผิงยุคที่เปิดประเทศเนี่ย
อ่าฮะ ครับ อืม
ความตั้งใจของผู้นำเขาเนี่ยเขามั่นคงแน่วแน่แล้วก็
อืม อืม ครับ
หน่วยงานราชการของเขาเนี่ยเดินตามนโยบาย
อืม ครับอ่าฮะ
เดินตามนโยบาย
ฮะใช่ใช่
นี่คือสิ่งที่คล้ายๆว่ารวมพลังสามัคคีแล้วก็ผลักดันเพราะไอ้30-40
อืม ครับ
ปีของเขาเนี่ย
อืม
วิวัฒนาการอย่างชนิดว่าพอเปิดประเทศปุ๊บก่อนเปิดประเทศ
อืม
ผมมีโอกาสได้ไปฟัง
อืม
ที่ศาลากลางจังหวัดของเขาท่านเติ้งเสี่ยวผิงพูดให้คนจีนพ้นทะเล
ครับ อ่า
ที่เรียนเชิญกันหลาย
เออ
เซาท์อีสเอเชียเนี่ยไปกัน
ครับ อ่า
นะฮะก็รวมๆแล้วก็100
ครับ
กว่าท่าน
อืม
100 กว่าท่านก็ไปนั่งฟังท่านก็
อืม
บรรยายว่าจะเปิดประเทศ
อืม
ช่วงนั้น
อืม
ประชาชนของเขาขอโทษนะฮะมีแต่สีน้ำเงิน
อื
สีเทาเข้ม
มอืม
เสื้อผ้าเขาแต่งตัวกันแบบยุคก่อนๆน่ะ
ครับ เออ คือสมถะมีแค่สองสี
เพราะวันนี้บางคนยังมีความทรงจำว่าประเทศจีนเนี่ย
อืม
ล้าหลังมีความทรงจำอย่างนี้
อืม ครับ
แต่แค่เติ้งเสี่ยวผิงบอกเปิดประเทศ3 ปี
อืม
5 ปีเท่านั้นน่ะ
อืม
สีสัน
อ
จะแดงน้ำเงินม่วงอะไรโอ้โหมาเต็มไปหมด
ื ม ครับเป็น colorful country อา
มันเปลี่ยนแบบ
ครับ
ผู้คนพอมีอิสระปุ๊บเขาก็ใช้โอกาสอย่างนั้น
อืม ครับ
เพราะเขาก้าวกระโดด
อืม อืม
แฟชั่นที่ไม่รู้เรื่องนะ
อืม
เราเห็นแล้วเราก็ขำบางทีออกแบบมาดูแล้วมันเป็น
อะฮะ
การ์ตูนนะ
ครับ
แต่เขาก็ขายหมด
<laughs>
ความไม่เป็นของเขาเนี่ยเขาขายหมดเพราะประชากรก็เยอะ
ครับเออ ใช่
อะไรออกมาคนไม่รู้เรื่องก็ซื้อ
ใช่
ถ้ามีตังก็ซื้อ
อะฮะ
เพราะทำให้เขามีวิวัฒนาการในการ
อืม
ลองถูกลองผิดได้เรื่อยๆนะลองจนกระทั่งชำนาญ
ครับอะฮะ อืม
ลองจนกระทั่งมีทฤษฎีในการออกแบบ
ครับ
เพราะเสื้อผ้าจีนวันนี้เนี่ยเขาก็ไม่เบาเหมือนกัน
อะฮะ อืม ใช่ใช่ใช่เขาเริ่มจะเป็นผู้นำเทรนด์ของโลก
ฮะ
และสำหรับเรียกว่าพวก แฟชั่นของจีน
สรุปก็คือว่าผู้นำเขาเนี่ยผลักดัน
ดาราจีนก็เหมือนกัน เออฮะ
เพราะเรากำลังพูดเรื่องโอท็อปของเขาเนี่ย
ครับ อืม
สินค้าอุตสาหกรรมในครอบครัวเนี่ยเขาเบ่งบานตลอด
อืม อืม ครับ
แต่ของเราเนี่ย
เออฮะ อืม
มันไม่ใช่หุบอย่างเดียวนะมันล่อยหลออ่ะ
อืม ครับอ่าฮะมันเหมือนกับของ
มันขึ้นกับ ผู้นำท้องถิ่นที่จะต้องเสริมกำลังแต่แน่นอนก็อยู่ที่ท็อ
ครับ เออ
ปไม่ได้เอาจริง
ใช่ ใช่ คือของจีนเนี่ยมันเหมือนกับเขามีการวางแผนยุทธศาสตร์ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแล้วเขาเดินตาม step ของเขาได้อย่างมั่นคงแล้วก็สำลิดผลมาโดยลำดับ
อันนี้คือคว
อ่าฮะ
ามที่ ผมต้องบอกว่าผมยกย่องในความเป็นผู้นำของเขา
อืม อืมถึง
ผู้นำของเขาเนี่ยเขาต่อเนื่อง
ครับจากรุ่นสู่รุ่น
เขาฝึกปรือมาจริงๆ
เออ ครับ
แล้วก็ต้องรู้ปัญหาของประเทศจริง
อืม อืมครับอ่าฮะไม่ได้มาแบบกลวงๆกรอบๆ <laughs> ด้วยแรงส่งของอะไรก็ไม่รู้นะครับขึ้นมาเป็นผู้นำโดยที่ไม่เป็นสีภาษาอ่าฮะแล้วทีนี้อย่างหนิงโปก็ดีอี้อูก็ดีที่คุณวิชัยได้มีโอกาสไปสัมผัสมาเนี่ยนะฮะ มันบอกอะไรคุณวิชัยเพิ่มเติมมากไปกว่านี้บ้าง